เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลขอยู่นะครับบ้านสวยพร้อมอยู่ บรรยากาศก็ดีพื้นที่กว้างขวางแล้วราคาก็ไม่แพงด้วยครับ 770,000 บาทเอง บ้าน2ชั้นนะครับครึ่งไม้ครึ่งปูน ตัวบ้านยังดีนะครับอาจจะรีโนเวทนิดหน่อยก็สวยแล้วนะครับแต่ไม่ถึงกับโทรมครับไม่แตกไม่ร้าวไม่โทรม พื้นปูอย่างดีเลยนะครับปูกระเบื้องอย่างดีมีระเบียงด้วย ด้านในเป็นพื้นปาเก้ครับชั้นล่าง พื้นปาเก้นะครับ สภาพยังดีครับโอเคสวยสะอาดปัดกวาดเข้าอยู่ได้เลยหรือถ้าอยากให้สวยก็ทาสีรีโนเวทนิดหน่อยก็สวยเหมือนใหม่แล้วครับราคาไม่แพง 770,000 บาท ได้พื้นที่ถึง216 ตารางวาครับ2งานกว่า216 ตารางวาบ้าน2ชั้น ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำบ้านราคาย่อมเยาครับ แปลงนี้อยู่อำเภอ2จังหวัดแพร่นะครับ เบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปเช่นเดิมครับจะนัดดูที่ดูบ้านหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยและยังมี GPS ให้ที่ใต้คลิปด้วยเช่นกันนะครับถ้าหาเบอร์โทรหา GPS ไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ